วันนี้ก่อนที่จะไปเข้าสู่ข่าวนะคะ ทั้ง 5 ข่าวของเรา วันนี้เรามีการอัปเดตกันก่อนก็แล้วกันเมื่อช่วงประมาณ 11 นาฬิกาหรือว่า 11 โมงเช้าของวันนี้นะคะ กระทรวงสาธารณสุขออกมาแถลงการสำหรับสถานการณ์โรคโควิด -19 มีการยืนยันนะคะว่าพบผู้ป่วยเพิ่ม 6 ราย 6 รายนะคะ วันนี้เยอะมากๆ จากเดิมก็คือ 53 วันนี้เพิ่ม 6 ก็จะกลายเป็น 59 สำหรับประเทศไทย คนแรกเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิอายุ 21 ปี เริ่มป่วยตั้งแต่ 8 มีนาคม คนที่ 2 เป็นเจ้าหน้าที่ทำงานที่สนามบินสุวรรณภูมิเหมือนกัน เป็นชายอายุ 40 เริ่มป่วยตั้งแต่วันที่ 7 มีนาคม โดยทั้ง 2 รายก็คือคนที่อายุ 21 ที่ทำงานสุวรรณภูมิเหมือนกันเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ทำงานที่จุดเดียวกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการเกี่ยวข้องอะไรกันโดยตรง แต่ว่าทั้งสองเนี่ยมีประวัติการทำงานเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติและการสัมผัสสิ่งของอย่างเช่นพวกสัมภาระของผู้โดยสารแล้วก็พาสปอร์ตนะคะ คนที่ 3 เป็นชายไทยอายุ 25 ปีค่ะ อาชีพเป็นพนักงานบริษัท เริ่มป่วยตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ คนที่ 4 เป็นหญิงไทยอายุ 27 นะคะ เดินทางกลับมาจากประเทศเกาหลีใต้ มีอาการไข้ไอน้ำมูกนะคะ แล้วก็ป่วยตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคมนะคะ คนที่ 5 เป็นชายไทยอายุ 40 ปี เดินทางกลับจากประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ โดยขณะที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเกิดอุบัติเหตุล้มข้อมือแตกด้วยนะคะ แล้วก็อีกรายหนึ่งเป็นชายชาวสิงคโปร์อายุ 36 ปี เป็นเจ้าของกิจการในกรุงเทพ เริ่มป่วยตั้งแต่ 6 มีนาคมด้วยอาการไข้ไอปวดเมื่อยตามตัว ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งเมื่อวันที่ 9 มีนาคม สรุปว่าก็พบเชื้อโคโรนาขณะนี้ได้ส่งไปรักษาที่สถาบันบำราศนราดูรส่งผลให้วันนี้นะคะ 11 มีนาคม ยืนยันว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น 6 ราย รวมผู้ป่วยสะสมในประเทศไทย 59 รักษาหาย 34 อยู่ในโรงพยาบาล 24 และเสียชีวิต 1 ราย โอ้โห เป็นยังไงล่ะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อคืนนี้ขออนุญาตเข้าข่าวที่ 1 เลย มันเป็นข่าวที่ต่อเนื่องกันนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย มีการเผยแพร่เอกสารฉบับหนึ่งนะคะ เป็นเอกสารชี้แจงแล้วก็มีประทับตาว่าด่วนที่สุด ทีนี้เนี่ยในนั้นเนี่ยมีเนื้อความนะคะ ระบุว่าขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของประเทศไทยอยู่ในระยะที่ 2 คือเริ่มมีการติดเชื้อจากคนสู่คนภายในประเทศ และได้ยกระดับการแจ้งเตือนการระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 เป็นระดับที่ 3 คือให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่ที่พบการระบาดของโรคติดเชื้อดังกล่าว ซึ่งประโยคพวกนี้แหละเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันมีสีฟ้ากับสีเหลืองเห็นไหมคะทีนี้เนี่ยมีบางคนบอกว่าโอ้โหทำไมยิ่งอ่านยิ่งไม่เข้าใจยิ่งอ่านยิ่งงงมันแปลว่าอะไรแบบนี้มีอันนึงเป็นระยะที่2และอีกอันนึงเป็นระยะที่3สรุปว่ามันเข้าเฟสไหนกันแน่เขาจะเรียกเป็นเฟสนะคะ คืออธิบายอย่างนี้นะคะล่าสุดกรมการปกครองออกมาชี้แจงนะคะบอกว่าเอกสารชิ้นนี้เนี่ยตามจริงแล้วก็คือเป็นการเผยแพร่หนังสือราชการจากกรมการปกครองผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีการแพร่ระบาดไวรัสโควิดอยู่ในระยะที่3ซึ่งก็ทำให้หลายคนเข้าใจว่าเฮ้ยมันกลายเป็นแบบว่าหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วหรือเปล่ามีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นหนักขึ้นหรือเปล่าในช่วงระหว่าง กลางคืนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแล้วหลายคนตีความเข้าใจแตกตื่นตระหนกกันไปกักตุนสินค้าต่างๆนานาทีนี้เนี่ยทางกระทรวงกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยมีการออกมาชี้แจงบอกว่าเอาเข้าใจใหม่ขณะนี้ประเทศไทยยังคงอยู่ในระยะที่2หรือเฟสที่2คือมีการติดเชื้อจากคนสู่คนภายในประเทศ แต่นะคะ แต่การยกระดับการเตือนภัย เป็นระยะที่3นะคะยกระดับการเตือนภัยนะไม่ใช่บอกว่าประเทศไทยโควิดอยู่ในระดับอยู่ในระยะที่3นะคะโควิดยังอยู่ในระยะที่2คือติดเชื้อจากคนสู่คนภายในประเทศแต่การแจ้งเตือนไปยังประชาชนเนี่ยก็คือระยะที่3มีการยกระดับขึ้นก็คือขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่ที่พบการระบาดของโรคติดเชื้อดังกล่าวนะคะทีนี้ก็เข้าใจตรงกันถ้าใครที่สงสัยงงไม่เข้าใจนะคะก็สามารถโทรไปสอบถามได้ที่ 022260534 อันนี้วีเจครีมทิ้งเบอร์ไว้เลยบางคนเนี่ยงงว่าเอาระยะที่2ระยะที่3ยังไงไม่เข้าใจโทรไปถามได้นะคะทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะบอกว่าขอให้ประชาชนมั่นใจว่าสถานการณ์มันยังไม่ได้ร้ายแรงรัฐบาลยังสามารถควบคุมได้ภาพรวมของประเทศไทยยังอยู่ในเกณฑ์ดียังไม่เข้าสู่การแพร่เชื้อระดับที่3ชี้แจงใหม่นะคะเอาอีกทีนะย้ำอีกทีการแพร่เชื้อของโควิด -19 อยู่ในเฟส 2 ระยะที่ 2 แต่การแจ้งเตือนโรคโควิด -19 ยกระดับเป็นระยะที่ 3 นะคะโอเคนะเข้าใจตรงกันเพราะฉะนั้นขอขอบคุณเอกสารจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจาม และอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากjarm.com จ้า เข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า